แล้วการที่คุณทักษิณพูดล่ะคะว่าไม่ได้ครอบงำแต่ครอบครองนี่อันนี้สุ่มเสี่ยงไหมคะ
ผมก็อาแกเล่นคำพูดไปหน่อย แล้วก็ไปสร้างให้มันถูกทัวร์ลงมากขึ้นหน่อย แต่ก็แคลมอะไรเขาไม่ได้หรอกไม่ว่าจะครอบครองครอบงำอะไรก็ตามแต่
แล้วการที่คุณทักษิณพูดล่ะคะว่าไม่ได้ครอบงำแต่ครอบครองนี่อันนี้สุ่มเสี่ยงไหมคะ
ผมก็อาแกเล่นคำพูดไปหน่อย แล้วก็ไปสร้างให้มันถูก ทัวร์ลงมากขึ้นหน่อย ต่อไปก็ต้องระวังเท่านั้นเอง แต่ก็แคลมอะไรเขาไม่ได้หรอก ไม่ว่าจะครอบครองครอบงำอะไรก็ตามแต่นะเขาครอบครองตรงไหนอ่ะเขาพูดมาเอง
ค่ะ ก็เหมือนว่าเป็นพ่อ
อ้าว
ของนายก
แล้วถ้าลูกถามพ่อว่าพ่อ ไอ้ตรงนี้ควรทำยังไงแล้วคุณได้บอกว่าอย่างนี้ต้องแก้อย่างนี้ลูกกลายเป็นการบงการเหรอ ก็เขาถามมาถ้าสั่งไปที่ครอบ
อืม
ต้องทำอย่างนี้นะ
อืม
แต่พอเขาสั่งไปเสร็จเป็นเรื่องขึ้นมาอุ๋งบอกผมก็หนูถามเอง
อืม
ก็จบอีก
อืมค่ะ